สรุปคือคุณจะบอกว่าไอ้ที่คุณหายเข้าไปในอุโมงค์นั่นเนี่ย คุณหายไปในอนาคตงั้นเหรอ แล้วเงื่อนไขของคุณก็คือคุณต้องฆ่าใครสักคนเพื่อที่จะย้อนเวลาทีละหนึ่งปี คุณใช่ผมเชื่อเรื่องพวกนี้ได้ไง
แต่นายก็เคยเชื่อแล้วไง แล้วนายเป็นคนบอกฉันเองว่าให้ฉันพูดจนกว่านายจะเชื่อ ในปีหน้าตอนที่นายกำลังจะตายอ่ะ
ฮะ ผมเหรอ ผมตายปีหน้าด้วย
ใช่ แต่นายไม่ต้องกลัวหรอก เพราะถ้าฉันย้อนเวลากลับมาได้นั่นก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน
ผมไม่ได้กลัว และผมไม่เคยกลัวด้วย แต่ก็ช่างมันเถอะไอ้สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันจะจริงหรือไม่จริงก็ตามนะ แต่การที่คุณยืนอยู่หน้าผมตอนเนี้ย มันเป็นหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมได้ ผมไม่ได้ฆ่าคุณ คุณไปกับผมไปหาตำรวจแล้วบอกว่าคุณยังมีชีวิตอยู่
ไม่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 ฉันไม่ไปฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นและฉันจะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะพี่ชายฉัน
พี่ชายคุณเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
นายไม่รู้สินะว่าเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องวุ่นวายทุกอย่างเนี่ย เขาเป็นคนจ้างให้นายมาฆ่าฉันและเขาก็เป็นคนจัดฉากให้นายเป็นแพะรับทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเขาทั้งหมดอ่ะ
คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย แล้ว พี่ชายของคุณเขาจะ ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ
เพราะความโลภไง เพราะเขาไม่พอใจที่พ่อยกสมบัติทุกอย่างให้กับฉันเขาก็เลยต้องการที่จะกำจัดฉันทิ้งแต่พ่อก็ดันเขียนในพินัยกรรมอีกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานว่าฉันตายทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องกลับมาเป็นของฉันเหมือนเดิม พอเขาหาศพฉันไม่ได้อะ คำสารภาพของนายคือเครื่องยืนยันแทนนายเข้าใจไหม ถ้าพี่ชายฉันรู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ เขาต้องตามมาฆ่าฉันแน่ๆ มันก็คงง่ายไปเหมือนกัน พอเขาได้ศพฉันไปแล้ว นายจะเป็นรายต่อไปที่เขาจะต้องกำจัดทิ้ง
พอแล้วคุณ จะขู่ผมไปถึงไหนฮะ
ฉันไม่ได้ขู่ฉันพูดจริงๆ
ก็คุณขู่อยู่เห็นเห็นเนี่ย เอาเป็นว่าคุณจะเอายังไงดีกว่า
ฉันต้องการให้นายช่วยฉันฆ่าเขา
ฮะ ฆ่าใคร
ฆ่าพี่ชายฉัน
ให้ผมไปฆ่าพี่ชายคุณเนี่ยนะ
ใช่เพราะมันคือทางเดียวที่เราสองคนจะรอดไง
ผมไม่ช่วยคุณฆ่าใครเด็ดขาด
เดี๋ยวก่อน นี่นายฟังฉันก่อน ฉันเข้าใจว่ามันอาจจะฟังดูบ้าฟังดูไร้สาระแต่มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้เหรอ
จริงถ้าคุณกลัวพี่ชายคุณจะมาฆ่าคุณจริงๆอ่ะ คุณก็แค่ไป ไปออกทีวีหรืออะไรก็ได้ ไปประกาศลงหนังสือพิมพ์ไปอัปเดตโซเชียลอะไรก็ได้คุณให้โลกมันรับรู้ให้สังคมมันรู้อะ แล้วพอคุณมีแสงนะคุณเชื่อผมป่ะพี่ชายคุณก็ไม่กล้าทำอะไรแล้ว
แต่นั่นมันไม่ใช่แผนของฉันไง
แต่มันดีกว่าการที่ผมไปฆ่าเขาไง
เดี๋ยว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  นายฟังฉันก่อน กติกาที่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกฉัน คือฉันจะต้องฆ่าใครสักคนหนึ่งแล้วไอ้นาฬิกาเนี่ยมันจะพาฉันย้อนเวลากลับไปครั้งละหนึ่งปี แล้วฉันคิดว่าคนที่ฉันจะฆ่าได้ง่ายที่สุดก็คือพี่ชายฉัน แต่ฉันต้องการให้นายช่วยอะ
แต่ผมทำไม่ได้ไง
นายเต้ ฉันขอ
เสียเวลากับเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอร้อง ฉันไม่เหลือใครแล้วจริงๆ ฉันต้องการให้นายช่วย ฉันไม่เหลือใครแล้วจริงๆฉันไม่เหลือใครแล้วจริงๆอะ
ปล่อยผม ผมขอโทษนะผมช่วยคุณไม่ได้จริง
ทุกนาทียังคง หมุน ไปภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด